ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่าชาวธาตุไฟนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ธาตุไฟก็มีเมษสิงห์ธนูนะคะ ดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนา แล้วก็ราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตในเรือนเกิดสามารถดูได้นะคะ ดูได้ทุกกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ได้หมดเลยนะคะ เช่นเดิมค่ะทุกท่านนะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวม อย่าเอาไปตัดสิน อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องราวของเราเป็นอันขาดนะคะ เพราะว่าเราไม่ดูเป็นการส่วนตัวเนาะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ขออภัยเรื่องเสียงดังนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้ชาวธาตุไฟนึกถึงคนรักเก่านะคะ ที่คุณยังไม่ลืมเขา ที่คุณยังนึกถึงเขาตลอด อยากจะรู้ว่าตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไง บางคนจบความสัมพันธ์มานานแล้ว แต่ก็ยังนึกถึงกันนะคะ ขอให้นึกถึงคนคนนั้น ถ้าอยากจะรู้ว่าไพ่อยากสื่อสารอะไรกับคุณ หรือบางคนนะคะ อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กันก็ได้นะคะ นะ อ่ะ มีหลายสถานะเนาะ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย คลิปของเราจะไม่ยาวสั้นๆ อ่า เราจะดูในเรื่องของสถานการณ์เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่จะจบความสัมพันธ์ไป แล้วก็มาดูในเรื่องราวของความคิดความรู้สึกของเขาตอนนี้ รวมถึงความรู้สึกที่มีต่อคุณอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็บทสรุปนะคะ ในเรื่องราวนะคะ ว่าตอนนี้ชีวิตของเขานะ ดำเนินไปในทางไหนนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ชาวธาตุไฟนะคะ คนรักเก่าชาวธาตุไฟนะคะ อ่ะ มาดูเรื่องราวก่อนหน้านั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ โดยการเปิดไพ่สิบใบนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อย่าเอาไปตัดสินนะ อ่ะ ขอโทษทีค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Tower นะ ใบที่สองนะคะ เจ็ดถ้วย ใบที่สามนะคะ เจ็ดไม้เท้า ใบที่สี่นะคะ สี่ถ้วย ใบที่ห้านะคะ สี่เหรียญนะ ผู้อ่านมองว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวธาตุไฟกับคนรักเก่าเนี่ยนะคะ จะเป็นเรื่องราวที่ว่าเกิดขึ้นเร็วแล้วก็จบเร็วนะคะ เป็นการเจอกันแบบโดยบังเอิญ บางคนเจอกันแบบในเรื่องของการสานสัมพันธ์ที่แบบ เพื่อนกับเพื่อนติดต่อมาให้ หรือบางคนเจอจากการทำงาน การค้าขายนะคะ นะ โซเชียลต่างๆได้หมดเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ให้ความหวังกันนะคะ เหมือนกับว่ามองเห็นธุรกิจร่วมกัน อาจจะมีการปรึกษาร่วมกันนะคะ เขาเป็นใครก็ได้ ต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลยนะคะ ความรักนะคะ มันไม่หวือหวานะคะ เหมือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ไม่ค่อยได้ใส่ใจไม่สนใจแต่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่ take care ตลอดนะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้เป็นเขาก็ได้ที่ take care นะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าเป็น vice versa ได้นะคะ สี่เหรียญเข้ามาไม่เคยเผยความรู้สึกจริงๆต่อกันนะคะ รักกันชอบกันแต่ไม่ได้แสดง action ตรงนั้นออกไป หรือเขาอาจจะมีความลับบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดคุณไว้ก่อนหน้านั้นนะคะนะ คุณน่าจะดีลกับชาวธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อ่ะ ห้าเหรียญเข้ามามีปัญหาเรื่องการเงินก่อนหน้านั้นนะคะ อาจจะเป็นการ support กัน support ไป support มา มันอาจจะเป็นการที่ว่า ชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วก็มีการรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆขึ้นมาทำให้ความรักความสัมพันธ์มันสะดุดนะคะ ทำให้เกิดการแบบยุติการติดต่อสื่อสารนะคะบางคนบล็อกกันไปนะคะแล้วก็กลับมาปลดบล็อกอีกแล้วก็เหมือนกับบล็อกกันไปอีกรอบแต่ยังเหลือช่องทางในการแอบส่องแอบมองกันอยู่นะคะบางคนเนาะนะคะไพ่ The Fool เหมือนเป็นการแบบว่าบ่งบอกให้อีกฝ่ายนึงว่าเอาละเราจบความสัมพันธ์นะให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะคือไม่อยากจะยึดติดแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะคะ ใครบางคนอาจจะเคยใช้ชีวิตคู่ร่วมกันหรือเคยอยู่ด้วยกันหรือไปไปมามาหาสู่กันได้นะตรงนี้นะคะก่อนหน้านั้นเนาะนะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างพึงพอใจในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะแต่บทสุดท้ายนะคะ ห้าดาบเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการทำอะไรลับหลังนะคะนะ อ่าอาจจะมีเรื่องราวของการทำอะไรลับหลังและทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า ถ้าจะเป็นตัวเลือกของใครอ่ะนะคะเราก็คงจะไม่ยอมจะ รับความรักแบบนั้นแน่นอนนะคะทำให้ชาวเมษนะคะสิงห์ธนูเนี่ยนะถอยออกมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ รักกันแต่ต้องจบความสัมพันธ์ลงเนื่องจากอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่เปิดใจเต็มที่แล้วก็มีความลับต่อกันนะคะแต่คนคนนี้ก็ทำให้คุณได้มีความสุขนะเหมือนกับว่า รักครั้งเก่าๆอ่ะอาจจะไม่เคยเติมเต็มเท่ากับคนคนนี้ก็ได้นะคะนะ เอาละค่ะทุกคนนี่ก็เป็นเรื่องราวก่อนหน้านั้นแบบย่อๆเนาะนะคะของเราเป็นคลิปแบบสั้นๆที่มาดูว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่แล้วเขายังนึกถึงคุณอยู่ไหมนะคะ ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่และยังนึกถึงคุณอยู่ไหมนะคนรักเก่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไพ่ใบแรกนะคะ The Star นะ ใบที่สองนะคะแปดไม้เท้าใบที่สามนะคะแปดถ้วยใบที่สี่นะคะแปดดาบใบที่ห้านะคะ Tower ผู้อ่านมองว่า ตอนนี้นะสิ่งที่เขาคิดเนี่ยเหมือนกับว่าเขาคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่านะคะหรือกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะย้ายงานย้ายบ้านก็ได้หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่านะคะเปลี่ยนแปลงสถานที่ของการทำงานให้แบบว่าอ่าเหมือนแบบทำมากพิเศษอ่ะบางคนอาจจะทำงานสองงานสามงานนะคะ เพื่อจะให้ตัวเองแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแปดถ้วยเหมือนหันหลังให้ความรักหรือเปล่านะคะเหมือนจบความสัมพันธ์นะคะถ้าเกิดว่าก่อนหน้านั้นที่จบความสัมพันธ์ไปกับคุณแล้วเขาไปสานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปนะคะเหมือนเขาไม่ได้ง้อไม่ได้แคร์เลยนะคะ แปดดาบนะคะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับใครเลยตอนนี้นะคะ Tower ถ้าไม่ออกจากงานด่วนก็จะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งด่วนหรือคนในครอบครัวของเขากำลังเจ็บป่วยตอนนี้ยังไม่สุขสบายสิ่งที่เขาคิดตอนนี้เหมือนเปลี่ยนตัวเองเหมือนทำให้ตัวเองแบบเป็นคนใหม่เหมือนมุ่งมั่นอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตหรือเปล่านะคะนะความรู้สึกของเขานะที่ยังมีต่อคุณเขามองว่าคุณก็คือคนคนหนึ่งในครอบครัวของเขานะก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะสิบเหรียญนะคะ นะ อ่า Hierophant เข้ามานะคะ ผู้อ่านมองว่า ดูเหมือนว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะ อาจจะเข้าธรรมะมากขึ้นหรือเปล่าตอนนี้ หรืออาจจะไปทำบุญไปทำกุศล หรืออ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อยขึ้นหรือเปล่า เหมือนขอพรอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะนะ เก้าเหรียญนะคะ มีความตั้งใจนะบางสิ่งบางอย่างว่าอยากจะทำอะไรให้กับคุณมั่งนะคะ แต่เขาไม่มีโอกาสทำอะไรในที่นี้หมายความว่ายังไงเอ่ย อาจจะอยากแบบ ย้อนกลับมาในความสัมพันธ์หรือเปล่า แล้วก็อยากจะขอเป็นเพื่อน อยากมีมิตรภาพดีๆ แล้วก็อยากจะพาคุณแบบ ไปท่องเที่ยวหรือไปแคมปิ้งกันประมาณเนี้ยนะคะ อยากทำให้คุณได้มีความสุข เพราะก่อนหน้านั้นเขาไม่เคยทำให้คุณได้มีความสุขเลยนะคะ สิ่งที่เขาคิดตอนนี้คือเขาคิดว่าคุณน่าจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนแล้วล่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะนะ สิบถ้วย เขายังคิดถึงคุณอยู่นะ เพราะว่าครั้งหนึ่งก็เคยใช้ชีวิตร่วมกันบางคนนะคะ นี่อ่านตามไพ่ไม่เอาใจใคร มาดูบทสรุปนะคะ บทสรุปตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงมั่งนะคะ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูคนรักเก่าคุณ บทสรุป ใบแรกนะคะ แปดดาบ ใบที่สอง Devil ใบที่สามนะคะ Hierophant ใบที่สี่ หนึ่งถ้วย ใบที่ห้านะคะ หนึ่งไม้เท้า ผู้อ่านมองว่า ณ ตอนนี้เขาน่าจะเจอปัญหาใหญ่นะ ถ้าไม่เป็นปัญหาเรื่องการงาน ก็คนรอบข้าง หรือปัญหาครอบครัว หรือปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของ อ่า ชีวิตคู่นะคะ นะ Devil เข้ามา ตอนนี้อาจจะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ และอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเป็นรักซ้อนนะคะเขาน่าจะกำลังแบบบล็อกหรือว่าเลิกติดต่อกับคนคนนี้หรือเปล่า อ่านตามไพ่นะ Hierophant ปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ เหมือนปรึกษาผู้ใหญ่เหมือนไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าตอนนี้นะคะ เหมือนเขาอ่ะอยากจะเริ่มต้นใหม่หรือเปล่านะคะนะ หนึ่งถ้วยเริ่มต้นใหม่กับใครล่ะ ทีนี้นะ หนึ่งไม้เท้าเข้ามานะ เหมือนกับว่าอะไรก็ได้อยากให้ชีวิตเนี่ยเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากเป็นคนใหม่ อยากมีอะไรใหม่ๆ ไม่ใช่แบบเจอแต่ปัญหาแบบนี้นะคะบทสรุปของเขาเนี่ยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอยู่นะ โดยผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะคะนะ แล้วก็ตัวเขาเองนะเหมือนอยากจะขอโอกาสกับคุณหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ยื่นถ้วยเข้ามานะคะ อยากขอโอกาสกับคุณนะคะ อยากจะมาง้อคุณหรือเปล่านะคะ คิดถึงคุณนะเนี่ย แฮงแมนนะคะ เนี่ย คิดถึงคุณแต่ไม่สามารถจะทำอะไรได้นะคะ หนึ่ง อีโก้เขาสูงด้วย สอง ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะกลับมาในสถานะไหนเขาได้แค่ความคิดถึงนะคะ เขายังรักคุณอยู่นะสองถ้วยนะคะนะเหมือนเขาสำนึกผิดอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะเลยอยากจะกลับมาขอโทษไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะคะเนี่ยเหมือนคิดทบทวนเหมือนสำนึกผิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเนี่ย เหมือนอยากขอโอกาสเนาะอันนี้ก็อ่านตามไพ่นะทุกคนนะอาจจะไม่ตรงกับใครนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวคนรักเก่าของชาวธาตุไฟนะอย่างที่บอกเลยนะคะว่าไม่ได้ตรงกับใครนะคะมันอาจจะเป็นแค่ แนวทางหรือเรื่องราวต่างๆที่มันอาจจะเคยเกิดขึ้นหรือไม่เคยเกิดขึ้นก็ได้ทุกคนนะคะอย่าไปใส่ใจตรงนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องที่ว่าเขาน่าจะสำนึกผิดแหละนะคะคนรักเก่าชาวธาตุไฟคนที่คุณกำลังคิดถึงนะหรือคนที่คุณกำลังแบบนึกถึงเขาก็ได้นะคะ นะชีวิตก็ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่นะคะถ้ามีโอกาสน่าจะอยากย้อนกลับมาในความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะนะนี่ก็เป็นเรื่องราวเนาะเอาละนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ